สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเมย์เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของการเรียนออนไลน์แล้วนะคะ เด็กๆ คะก่อนอื่นเลยตอนเช้านะคะ เราก็ต้องมีการทักทายกันว่า good morning และถ้าสมมติว่าคุณครูทักทายเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าเด็กบางคนอาจจะเปิดตอนบ่ายหรือตอนเย็นก็ได้นะคะ ให้เราเป็นทักทายแบบธรรมดาไปเลยก็ คุณครูก็จะบอกว่า hi student เด็กๆก็ตอบว่า hi teacher โอเค หรือว่า hello teacher ก็ได้นะคะ เหมือนเดิมเลย วันนี้เป็นยังไงบ้าง How are you today? I'm fine หรือว่า I'm good ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เด็กๆเลยเนาะ ถ้าคนไหนมีอาการไม่สบายหรือเจ็บป่วยก็บอกว่า I'm sick โอเคค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้แนะนำตัวกันมาแล้วนะคะ เราก็มาดูกันว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คือ vocabulary นะคะ แปลว่าคำศัพท์นั่นเองค่ะ คำศัพท์ของเรามีอะไรบ้าง เริ่มจากคำแรกเลยนะคะ คำแรกที่เด็กๆเห็นรูปนี้เด็กๆน่าจะเห็นที่บ้านบ่อยนะคะ เขาคือตัวอะไรนะ เขาคือไข่นั่นเอง ไข่ภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยตัว E อันนี้ตัว E นะคะ เดี๋ยวเราไปสะกดพร้อมกันนะคะ คำว่าไข่ภาษาอังกฤษสะกดยังไงเอ่ย E G G egg แปลว่าไข่นั่นเองค่ะ คำต่อไปคำว่าอะไรเอ่ย อู้อูตัวนี้กระโดดลงมาแล้ว เจ้าตัวนี้มีอยู่ในบ้านใครหรือเปล่าคะ เจ้าตัวนี้ภาษาอังกฤษจะขึ้นต้นด้วยตัว R ตัว R นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปสะกดพร้อมกันว่าเจ้าตัวนี้ภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะคะ R A T rat แปลว่า หนูนั่นเองค่ะ เจ้าหนูจิ๊ดจิ๊ดที่บ้านเราเองนะคะ เดี๋ยวมาดูคำต่อไปค่ะ ตัวนี้ตัวอะไรเอ่ยโอ้โห ตัวนี้เด็กๆจะพบเจอในสวน สัตว์ใช่ไหมคะ อยู่ในสวนสัตว์เลยจะมีสัตว์หลายชนิดแต่จะมีเจ้าตัวนี้ทุกๆที่เลย ตัวนี้ดุไหมคะ บางคนบอกว่าดุ บางคนบอกว่าไม่ดุนะคะ ตัวนี้จะขึ้นต้นภาษาอังกฤษนะคะด้วยตัว T ตัว T หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปสะกดคำศัพท์ของคำนี้พร้อมกันนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง T I G E R tiger แปลว่า เจ้าเสือนั่นเองค่ะ นะคะคำศัพท์ของเรา หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆของเรามาแล้วนะคะ ให้เด็กๆสามารถไปฝึกทบทวนได้นะคะ เราก็มาทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ของเราดีกว่า ใบงานใบนี้จะอยู่ในใบงานที่ 5 นะคะ ของวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 นะคะ ใบงานของเราภาษาอังกฤษวันนี้จะอยู่ทางด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆสังเกตได้เลยนะคะ ทางด้านล่างของเรานั่นเอง จากใบงานที่ 5 ของเรานะคะเด็กๆ วันนี้เป็นวิชาภาษาอังกฤษที่อยู่ด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆดูคำสั่งนะคะ แล้วทำตามพร้อมๆกันได้เลยค่ะ อันนี้นะคะคำสั่งของเราในวันนี้ก็คือให้นักเรียนนะคะ วงกลมตัวอักษรตามรูปภาพที่สัมพันธ์กัน อีกรอบนะคะคำสั่งของเราก็คือให้นักเรียนนะคะ วงกลมตัวอักษรตามรูปภาพที่สัมพันธ์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆรูปแรกนะคะเป็นรูปอะไรคะ รูป ไข่นั่นเอง เอ้าเราเรียนคำศัพท์ไปแล้วนี่นะ ไข่ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรเอ่ย ขึ้นต้นด้วยตัว E หรือว่าตัว F หรือว่าตัว A คะ ตัวไหนเอ่ย ตัว E นั่นเองถ้าสมมติว่าขึ้นต้นด้วยตัว E นะคะ ให้เด็กๆนะคะนำดินสอมา วงกลมล้อมรอบตัว E ได้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือคำว่า E egg ไข่นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปตัวนี้ตัวอะไรเอ่ย บางบ้านมีใช่ไหม โอ้วิ่งอยู่ตามท่อหรือเปล่านะ ที่น้องจิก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 ตัวอะไรเอ่ย หนูนั่นเองค่ะหนูของเราที่เรียนคำศัพท์ไป ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรนะ ตัว Y หรือตัว R หรือว่าตัว O คะ ตัวอะไรคะเด็กๆ ตัว R นั่นเองค่ะ ถูกต้องดินสอวงเลยลูก ดินสอวงกลมเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ R rat หนูนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ที่เด็กๆเห็นตามสวนสัตว์มีเขี้ยวด้วย มีฟันแหลมคมเลย หน้าตาเขาจะเหมือนน้องแมว แต่ว่าตัวเขาเป็นไงคะ ตัวใหญ่มาก เจ้า เสือนั่นเองค่ะเจ้าเสือของเราภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยตัวอะไรนะ มีใครจำได้ไหมเอ่ย ขึ้นต้นด้วยตัว T ตัว L หรือว่าตัว I คะ ตัวอะไรเอ่ย ตัว T นั่นเองค่ะ ถูกต้องเพราะฉะนั้นเด็กๆสามารถวงกลมล้อมรอบตัว T ได้เลยนะคะ ถูกต้องค่ะ T tiger แปลว่าเสือนะคะ เดี๋ยวเด็กๆทบทวนคำศัพท์ไปพร้อมๆกับคุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะ รูปนี้ก็คือไข่นะคะ ไข่ภาษาอังกฤษก็คือ E egg ไข่นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ E egg ไข่ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เจ้าหนูของเรา เจ้าหนูนี้ ภาษาอังกฤษก็คือตัว R rat หนู อีกครั้งนะคะ R rat หนูนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือเจ้าเสือ เสือภาษาอังกฤษว่า T tiger เสือ อีกครั้งนะคะ T tiger เสือ โอเคค่ะเด็กๆคะวันนี้เราก็เรียนรู้คำศัพท์นะคะ แล้วก็ได้ลองทำแบบฝึกหัดไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนตอบถูกดีมากเลยค่ะ ฝึกฝนเยอะๆนะคะลูก แล้วก็หมั่นทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับกิจกรรมในวันนี้ วันนี้คุณครูเมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ กับวิชาภาษาอังกฤษเช่นเคยค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย See you next time นะคะ สวัสดีค่ะ